หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้พ่อแบงค์จะให้เด็กๆ ถ่ายคลิปแล้วก็พูดเสียงปลาฉลามทำได้ไหมครับ
ได้
พากย์เสียงปลาฉลามได้ไหมครับ น้องไบร์ทต้องถือกล้องเองเลยนะ ส่วนน้องบิงต้องเป็นคนพูด เป็นคนพูดเป็นคนคุยเลยนะ อ่ะ ถือกล้องเลยครับไบร์ทแล้วก็ไปถ่ายปลาฉลามใกล้ๆ
ช่วยด้วยช่วยด้วยฉันหาแม่ไม่เจอช่วยฉันหาแม่หน่อยแม่ฉันหายไปไหนไม่รู้ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไบร์ทไบร์ทรู้ได้ไงว่าแม่เขาหายไป
ก็อยู่ตัวเดียวแบบนี้ไง
อ๋อ บิง บิงช่วยได้ไหม
ได้
เรามี
แต่เราห้ามให้ปลาฉลามเขาอยู่นานนะเดี๋ยวเขาจะตาย
จริงปะงั้นเรารีบไปลงสระน้ำดีกว่า
ไป
ที่นี่นะครับ เขาใหญ่อาร์ทีสวยมากๆ ดูสิ ดูวิวสิ วิวสวยมากๆ แล้วเรามีปลาฉลามตัวใหญ่ตัวเหมือนตัวจริงเลยไหม เป็นปลาฉลามลอยได้ใช่ไหม นี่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 เราสามารถเข้าไปอยู่ในปากได้เลยนะ
ใช่
ตัวนี้เข้าปากได้ไหม ตัวนี้เข้าไม่ได้นะ
แต่แต่มีตัวแม่ตัวตัวพ่อด้วยตัวใหญ่มากเขาปากได้
ไปเราไปเข้าปากปลาฉลามกันครับ
พ่อแต่ระวังนะระวังมันแบบไม่รู้ตัวแล้วมันงับนะ
ฮะ เขาจะปิดปากเหรอ เขาจะงับพวกเราเหรอ อุ้ยอุ้ยตรงนี้มีสไลเดอร์ด้วย แล้วตรงนี้ก็มีพี่หมี เด็กๆ แล้วเราไม่ช่วยปลาฉลามก่อนเหรอ
พ่ออยากเล่นไซเลอร์
สไลเดอร์ลงมาแล้วไปหาปลาฉลามนะ โอเคไหม เด็กๆ ถ้าสไลเดอร์ลงมาแล้วไปหาปลาฉลามนะ
พ่อพ่ออุ้มหนูได้ไหม
อุ้มหนูเหรอ หนูกลัวเหรอ สไลเดอร์ที่นี่สูงเหรอ ไหน พ่อขอดูสไลเดอร์หน่อยสูงไหมอุ้ย สูงนี่นะ ดูสิ แล้วตรงนี้น้ำลึกหรือเปล่า
พ่อแบงค์ลองลงก่อนได้ไหมอ่ะ
พ่อแบงค์คิดว่าเราลองไปลงสระเด็กก่อนไหมไปพ่อถือปลาฉลามให้ เดี๋ยวพ่อพาไปหาแม่ปลาฉลาม ไป ลองลงซิสระเด็กอยู่ตรงไหน มีสระเด็กไหมครับ นี่ตรงนี้เป็นสระเด็กสระเด็กอยู่ตรงนี้ บิงเอาไปด้วย บิงเกาะไป ไปเร็ว ลงลงลงเลยบิง อุ้ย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 ลงแล้วลงแล้ว
น้ำเย็น
น้ำเย็นมากๆ แล้วปลาฉลามตัวนั้นน่ะ เรารีบไปหาตัวนั้นกันดีกว่า เกิดอะไรขึ้นมันขี่ได้เหรอ บายชอบไหม ตรงนี้เขามีพุ่งๆด้วยนะ เหมือนอ่างจากุชี่เลย
อันนี้น้ำพุ
มันเป็นน้ำพุเหรอครับ ตรงนี้น้ำมันพุ่งออก โอ้ย ทำได้ไงอ่ะ เราต้องกดตรงไหนอ่ะ อ๋อ ข้างล่างมีที่อุดรูเหรอ น้องบิงทำได้ไหมน้องบิงลองอุดรูนี้สิ รูไหนทำได้อีก มีรูไหนอีก
นี่ดูเยอะๆ
อุ้ย ทุกคน มันออกมาได้จริงๆด้วย ไป ก่อนอื่นเราพาปลาฉลามไปก่อน ไปเร็ว ไปบายตรงนั้นน้ำลึกไหม ลึกเหรอ เอ้า แล้วเราจะไปยังไงอ่ะ น้องบายว่ายน้ำเป็นยัง จริงเปล่าเราจะว่ายน้ำไปหาปลาฉลามอุ้ยปลาฉลามมาแล้ว อุ้ยทุกคน มีคนอยู่ข้างในปากปลาฉลามด้วย บิงมา
เอาโดนกิน
มันเป็นที่นั่งเหรอเขาโดนกินหรือเปล่า
สไลเดอร์
สไลเดอร์เหรออันเนี้ยเหรอแต่เราต้องทำภารกิจก่อนเอาอันนี้ไปหาปลาฉลามก่อนหนูว่ายไปหาหน่อย ไปไปเออหนูก็ไป มาแล้วอุ้ยอุ้ยปลาฉลามมาแล้วปลาฉลามปากใหญ่มาแล้ว น้องไบร์ทขึ้นได้ไหมครับ อึ๊บอึ๊บเอาตัวนี้เข้าไปก่อนเออเอาตัวนี้เข้าไปโอเคโอเคไบร์ทจะขึ้นแล้วครับนี่นี่นี่ไบร์ทเดี๋ยวไบร์ทเดี๋ยวไปขึ้นตรงนั้น ใช่จะได้ขึ้นสองคนเลยปากฉลามนี้ขึ้นได้หลายคนเลยนะ โอเคโอเคหนึ่งคนที่หนึ่งขึ้นมาแล้วครับขึ้นเลยครับ เออหูปลาฉลามจะจมไหมเนี่ย โอ้ห้อยขาได้ด้วยนั่งห้อยขาเลย ไป ทุกคนเราได้เข้าปากปลาฉลามแล้ว ทุกคนบ๊ายบายเราทำภารกิจสำเร็จแล้วเราเจอปลาฉลามตัวใหญ่ปลาฉลามยักษ์มาแล้ว โอ้โอ้โอ้ตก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 โอ้ยตกตกแล้วดีนะน้องไบร์ทว่ายน้ำเป็นน้องไบร์ทน้องไบร์ทว่ายไปหาแม่เลยไปว่ายไปเกาะแม่ถึงไหมไบร์ทอีกนิดเดียวส่วนน้องบิงว่ายน้ำไม่เป็นห้ามกระโดดนะโอเคน้องบิงเกาะอันนี้ไว้ โอเค หนูต้องนั่งอยู่กับปลาฉลามนะห้ามไปไหนนะนู่นพี่ไบร์ทขับไปเกาะอยู่นู่นแล้วโอ้ ปลาฉลามปากใหญ่ แต่ว่าปลาฉลามฟันหักด้วยบิง บิงดูฟันสิปลาฉลามฟันหักน้องบิงกล้าโดดไหมโดดมาหาพ่อได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาปลาฉลามให้พ่อก่อน แล้วน้องบิงกระโดดมานะอ่ะยืนเลย น้องบิงจะกระโดดแล้วนะครับ หนึ่งสองสามตูมโอ้เก่งมากน้องบิงเก่งมาก
พ่อหนูว่าก่อนนะ
หนูว่ายกลับฝั่งข้างนู้นเหรอหนูจะไปไหวเหรอ
ไม่รู้
ไหวอยู่แล้วเดี๋ยวพ่อยืนรอ ไป ไปค่อยๆไป
จะจบไหม
ไปครับน้องไบร์ทจะว่ายข้ามฝั่งเออหงายไปจะได้หายเหนื่อย หงายไปหงายไป อีกนิดเดียวไบร์ทอีกนิดเดียวสู้ไหมสู้ไหม ส่วนบิงเกาะอันนั้นมา บิงเกาะนี้มา เกาะปลาฉลามมา
เก่งมากไม้ถึงแล้ว
โอเค เกาะไว้แน่นๆหุ้ยปลาฉลามตัวนี้มันช่วยบิง บิงบิง บิงเกาะคีบไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะขึ้นอันนี้กันเราจะขึ้นสไลเดอร์ ไป
พ่อพ่อพ่อรับหนูได้ไหม
ได้พ่อรัดหนูอยู่แล้วโอเคแล้วตอนนี้น้องไบร์ทขึ้นไปบนสไลเดอร์ยาวสีขาวแล้วครับส่วนน้องบิงอุ้มปลาฉลามขึ้นไปด้วยน้องไบร์ทจะกล้าลงไหมครับเนี่ยไบร์ทลงแล้วไบร์ทลงแล้ว อุ้ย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 ไม่แรงมากไม่แรงมาก เป็นแบบสนุกโอเคเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับบิงบิงปลาฉลาม <laughs> ปลาฉลามไหลลงมาบิงลงมาเลย บิงมาได้ โอ้โหทุกคนเครื่องบิงไหลแรงมากบิงไปเกาะเกาะปลาฉลามไว้โอเคจับมันไว้ เล่นอีกไหม เล่นอีกไหม
พี่ไม้ตอนนี้ขอขอหนูก่อนได้ไหม ได้
ได้ตอนนี้ให้ปลาฉลามคนที่หนึ่งนะบายแล้วก็ตามด้วยบิงนะบาย ตอนนี้ปลาฉลามจะลงคนที่หนึ่งพ่อแบงค์ตามด้วยดีกว่าพ่อแบงค์อยากขึ้นไปดูข้างบนน่ะพ่อก็อยากเล่นเหมือนกันนะ
สนุกมาก
สนุกเลยเหรอโอ้โหข้างบนมันน่าสนุกครับมีสไลเดอร์แบบนี้เด็กๆก็ชอบเลยสิ ไปครับไปครับ
อ่ะจริงเลยให้ไปฉลามเลยคน
หุยให้พ่อลงก่อนพ่อลงหนึ่งปลาฉลามลงสองพ่อจะได้ไปถ่ายให้ไง
บิงลงสามใบลงสี่
ใช่หูข้างบนมันมีน้ำไหลตรงนี้เหรอ ไป เด็กๆเด็กๆให้พ่อลงไปก่อนนะไปครับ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  มาได้ปลาฉลามมาได้ ปลาฉลามจะมาแล้วปลาฉลามมาแล้วอุ้ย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  ปลาฉลามมาแล้วต่อไปตาบิง บิง บิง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  บิงเก่งมากบิงไปเกาะปลาฉลามไว้ บิงเกาะไว้โอเคอุ้ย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 บิงบิงบิงเกาะปลาฉลามไม่อยู่ บิงไบไบลงมาเลย ไบลงมาเลย พี่ไบจะลงมาแล้วบิงบิงหลบเร็วบิงพี่ไบลงมาแล้วพี่ไบพี่ไบพี่ไบโต พี่ไบพี่ไบทำไมลงเบาจังน้องบิงน้องไบหนูนั่งหนูเข้าไปอยู่ในป่าก่อน เร็วเดี๋ยวพ่อดึงกลับมาให้ปลาฉลามตัวนี้เป็นปลาฉลามรับส่ง สามารถขึ้นจากฝั่งนี้แล้วไปอีกฝั่งหนึ่งได้ ขึ้นยากไหมไปขึ้นอันนี้ก่อนเออมา ระวังเจ็บนะครับ ไปขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับเข้าไปอยู่ในปากปลาฉลามรับส่ง อ่า <laughs> ปลาฉลามรับส่งโอ้น้องใบนั่งสมาธิอยู่ในปากปลาฉลาม ปากใหญ่มากปากใหญ่มากอ่ะไบลงโอ้โหไปกระโดดแล้วน้องบิงขึ้นไปเลยบิงบิงขึ้นไปเลยส่วนน้องไบลงจากปากปลาฉลามแล้วเดี๋ยวพ่อแบงค์จะให้ปลาฉลามไปอยู่ตรงสไลเดอร์ดีกว่า มาครับมาครับปลาฉลามตัวนี้ไปเล่นสไลเดอร์ดีกว่าโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้บิงไบอยู่บนสไลเดอร์ส่วนข้างล่างนะครับจะไหลลงมาเข้าปากปลาฉลามตัวนี้ครับแต่ว่าเรามีตัวเล็กหนูเด็กๆเอาตัวเล็กมาตัวเล็กมาแล้วตัวเล็กมาแล้วอุ้ยนั่นไงตัวเล็กไม่เข้าเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงพ่อหยิบเจ้าตัวเล็กก่อนนี่ปลาฉลามตัวเล็ก หูมันเข้าไปอยู่ในปากตัวใหญ่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กๆเด็กๆพร้อมไหมพร้อมแล้วลงมาเลยครับลงมาเลย ลงมาเลยลงมาเลย ลงมาเลยลงมาเลย อุ้ยไม่เข้าบิงบิงบิงไอเข้าเลยนะบิงเข้าไปอยู่ในปากเลยบิง มาแล้วบิงอีกนิดเดียวบิงโอ้ย หูบิงเก่งมากบิงหู เข้าไหมบิงบิงเข้าปากไหมบิงบิงไปเกาะเกาะหางไว้เกาะหางปลาฉลามไว้อุ้ยอุ้ยเกาะได้ไหมเกาะไม่ได้หางเขาหางเขาขาด ทุกคน
เขา
หางเขาเป็นแผลอุ้ยทุกคนตรงนี้เหมือนมีม่านน้ำฝนเลยนะเราเข้าไปอยู่ใต้นั้นได้เหรออ๋อเข้าไปอยู่ใต้แบบนี้เลยมอง
เห็นพ่อเลยอ่ะ
อุ้ย เข้าไปอยู่ใต้นี้แล้วมองเห็นด้วยหนึ่งสองสามแย่สิโอ้ ไหนกระโดดแล้วมาหาพ่อให้ทันนะอันนี้คือมือพ่อนะกระโดดแล้วมาจับมือนะ ตูม มามาจับมือจับมือจับมือหนึ่งสองตูมเก่งมากๆไม่กิฟไม่กิฟถ่ายให้หน่อยสิพ่อจะเข้าไปอยู่ในปาก
จับเอง
มามันจะจมไหมอ่ะ
จมจมจม
ไม่กิฟว่าจมไหม
ไม่
ไม่จม
พี่ไปเขากลัว
อุ้ย อุ้ยไม่ ไปไม่ต้องลงไปขึ้นมามันไม่จม
มันไม่เห็นไปไหนเลย
เรือปลาฉลามออกแล้ว
ทำไมมันไปทางนู้นล่ะ
ทำไมมันไปทางนี้ตอนนี้เราให้เด็กๆเข้าไปอยู่ข้างในแล้ว เดี๋ยวพ่อแบงค์จะให้ปลาฉลามถอยหลังหนึ่งพร้อมไหมพร้อมไหม หนึ่งสองสาม บ๊ายบาย โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะบ๊ายบาย